สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้สายมูทุกท่านห้ามพลาดนะครับ โดยเฉพาะสายมูในเรื่องของเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์ เรื่องโชคลาภนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดในเรื่องของวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภเนี่ยเราจะนึกถึงไม่กี่อย่าง และหนึ่งในนั้นที่เป็นเทพแห่งการเงินที่ดีที่สุดนั่นก็คือปี่เซียะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีการเลือกปี่เซียะที่ถูกต้องถูกวิธีว่าเราจะเลือกอย่างไรให้ได้ปี่เซียะที่ดีที่สุด เราจะเลือกอย่างไรให้ปี่เซียะที่เราเลือกมาแล้ว ช่วยเราเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องโชคเรื่องลาภได้อย่างเต็มที่นะครับ ก่อนที่เราจะไปเลือกปี่เซียะก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจ ต้องรู้จักก่อนว่าปี่เซียะท่านเป็นเทพอะไรมาจากไหนอย่างไรบ้าง ปี่เซียะเนี่ยท่านเป็นเทพแห่งการเงินอยู่คู่มนุษย์มาทั้งหมด ห้าพัน ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นจากประเทศจีน ซึ่งตามความเชื่อแล้วนี่ปี่เซียะท่านเป็นลูกของมังกรตัวที่เก้านั่นหมายความว่าท่านจึงมีลักษณะคล้ายกับมังกร แต่มีส่วนผสมของสัตว์ที่มี เป็นมงคลทั้งหมด ห้า ชนิดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าปี่เซียะเนี่ยเป็นสัตว์เทพที่กินจุที่สุด และสิ่งที่ท่านกินนั่นก็คือเงินทองโชคลาภเท่านั้นครับ โอเค มาทำความรู้จักกันนะครับ คุณลักษณะภายนอกเวลาที่เรามองท่านเนี่ย เราจะเห็นสัตว์ทั้งห้าชนิดอย่างชัดเจนเลยนะครับ อย่างแรกเลยส่วนหัวของท่านแน่นอนครับ ท่านเป็นลูกของมังกรองค์ที่เก้า หัวของท่านต้องเป็นมังกร แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าหัวของท่านเป็นมังกร ตาท่านต้องมองบนฟ้า เพราะว่าอะไร หัวมังกรหมายถึงอะไร ความมีลาภยศสรรเสริญ ความสง่าราศี ความมีอำนาจ และตาท่านต้องมองก้าวไกล มองไปข้างบน มองบนฟ้า มองไกล มองทะลุปลุกโปร่งนั่นเองนะครับ ที่สำคัญมากๆ ปากท่านต้องอ้ากว้าง เพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาท่านกินเงินกินทอง ดูดเงินดูดซอทอง ดูดโชค ดูดลาภให้เราเนี่ย ท่านจะดูดทางปากของท่าน ปากต้องอ้ากว้าง และในขณะเดียวกันในปากของท่าน เขี้ยวต้องแหลมคม เขี้ยวต้องแหลมคมเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านทำนั่นก็คือการป้องกันภัย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องดวงตก คนที่มีปัญหาเรื่องปีชง องค์ปี่เซียะท่านก็ช่วยได้เหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งในส่วนของส่วนหัวนี่ก็คือหนวดครับ หนวดจำเป็นต้องมี ส่วนมากหลายท่านอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วสำคัญมากๆ เพราะหนวดจะบ่งบอกถึงอำนาจบารมีขององค์ท่าน ความเก่าแก่ ความมีบารมีขององค์ท่าน เพราะฉะนั้นปี่เซียะทุกองค์ไม่ว่าคุณจะบูชาในรูปแบบสร้อยกำไรหรือขนาดบูชาต้องมีหนวดด้วย ส่วนต่อมานะครับ ตรงขาของท่านเนี่ยต้องเป็นขาเป็นเล็บของราชสีห์ บ่งบอกถึงการมีอำนาจ เล็บท่านต้องแหลมคม แหลมคือต้องแหลมจริงๆนะครับ ไม่ใช่บอกว่าแหลมคมแต่ว่าแบบภาพที่ออกมาแล้วทื่อนั้นไม่ได้ เล็บถ้าเรามองมาคือแหลมคมและจิกลงไปบนพื้น เพราะตามความเชื่อแล้วเนี่ยเล็บที่แหลมคมแสดงถึงความมีอำนาจ มีบารมี ปกป้องคุ้มครองเรา และที่สำคัญเล็บแหลมคมเนี่ยแหละครับ ที่จะกวักเงินกวักทองดูดโชคดูดลาภเข้ามาให้เราด้วยนะครับ นั่นหมายถึงความมั่นคงในชีวิตของเราด้วยนะครับ มีเงิน มียศ มีลาภ มีบารมีต้องมีความมั่นคงด้วย ปีกของท่านจะเป็นปีกของพญาอินทรีความหมายนั่นก็คือ การที่สามารถ หากินได้ไกล สายตาก้าวไกลและสามารถไปกินได้ทุกที่ มองไกลมองทุกอย่างอย่างทะลุปุโปร่งเห็นทุกมุม สามร้อยหกสิบ องศา เห็นโอกาสหยิบฉวยโอกาสได้ตลอดเวลา โชคลาภอยู่ที่ไหนดึงดูดได้ทุกที่ ส่วนหนึ่งส่วนต่อมาส่วนนี้สำคัญมากๆ และหลายคนชอบปล่อยปละละเลย นั่นก็คือส่วนลำตัวและก้นของท่านนั่นเอง และก้นของท่านเนี่ยได้มาจากตัวของกวาง ซึ่งลักษณะของกวางคือความอ่อนช้อยสวยงาม แต่แข็งแรง และก้นของท่านต้องเป็นแบบนี้ครับทุกคน ก้น ต้องอวบอิ่ม แบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามความเชื่อแล้วนั้น เวลาที่ท่านกินโชคกินลาภโดดเงินโดดทองมาให้เราเนี่ยเข้ามาแล้วจะเก็บไว้ตรงก้น เพราะฉะนั้นก้นยิ่งอิ่มยิ่งงอนแบบนี้ยิ่งดีเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเงินเข้ามาแล้วไม่ออก มีแต่ความบริบูรณ์พูนสุข มีความมีความมั่งคั่งและเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ทำไมหลายคนที่บูชาปี่เซียะจักรพรรดิไปแล้ว แล้วบอกว่าโชคลาภดีจังเลย เพราะส่วนนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่ง นั่นก็คือหาง หางของท่านต้องอ่อนช้อยและเป็นหางแมวครับ เพราะตามความเชื่อไม่ว่าประเทศใดก็ตาม แมวเป็นสัตว์นำโชค โดยเฉพาะโชคลาภ ชอบดูดเงิน ดูดโชคดูดลาภให้เรา เพราะฉะนั้น จะชอบได้ลาภลอย คนที่ได้ลาภลอยเนี่ยส่วนมากจะมาจากส่วนหางของท่าน เพราะฉะนั้นหางของท่านก็ต้องตวัดรับทรัพย์อยู่ตลอดเวลาด้วย เพราะเวลาที่เราจะเลือกปี่เซียะมาเนี่ยเราต้องคำนึงถึงสิ่งนี้สำคัญมากๆ ปี่เซียะจะต้องผลิตขึ้นมาและสร้างขึ้นมาจากวัตถุที่เกิดจากธรรมชาติจะดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหิน เป็นหยกหรือโลหะนั่นเองนะครับ เวลาที่เราจะไปเช่าบูชาสิ่งใดก็ตาม ทุกคนจะต้องรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่างเสมอ เวลาที่เรามองวัตถุมงคลนั้น โดยเฉพาะอย่างปี่เซียะ เวลาที่เรามองที่รูปของท่าน มองที่ องค์ของท่านแล้วเราต้องรู้สึกถึงพลัง รู้สึกถึงบารมี นั่นคือพลังงานที่ส่งออกมา และสำคัญมากกว่านั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน นั่นก็คือปี่เซียะต้องผ่านการปลุกเสกและทำพิธีที่ถูกต้องเท่านั้น ทุกซึ่งทุกวันนี้หายากมาก ต้องบอกว่าปี่เซียะเนี่ยเกิดขึ้นจากจีนลัทธิเต๋า เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลุกเสกแบบ original จริงๆเนี่ยทุกวันนี้เราแทบจะหายากมากๆเลย ลองศึกษาข้อมูลดูว่าที่เรากำลังจะไปเช่าบูชานั้นเนี่ยผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้องหรือเปล่า ที่สำคัญนะครับทุกคนห้ามมีรูทวาร ไม่ว่าคุณจะบูชาในในรูปแบบของอาองค์บูชาแบบนี้ก็ตาม หรือจะเป็นแบบสร้อย ห้ามมีรูทวารเป็นอันขาด และปากห้ามมีอะไรกั้น คุณกำลังอุดเงินอุดทอง อุดโชค อุดลาภของตนเอง ดูดเข้ามาไม่คล่อง แล้วถ้ายังมีรูที่ก้นรูทวารเนี่ย นั่นหมายความว่าเข้ามาเท่าไหร่ออกหมดเลย เพราะตามความเชื่อแล้วปี่เซียะคือสัตว์เทพที่กินแล้วไม่ถ่าย เพราะฉะนั้นกินแล้วมีแต่เพิ่มมีแต่พูน งอกเงย งอกงาม มั่งคั่งบริบูรณ์พูนสุขเท่านั้น อันนี้ข้อสังเกตนะครับ แต่ไม่ว่าเราทุกคนเนี่ยจะบูชาวัตถุมงคลองค์ใดก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้สึกและรู้อยู่เสมอนั่นก็คือการทำความดีนะครับ เทพทุกพระองค์ลงมาช่วยเราทุกคนช่วยมนุษย์ทุกคน แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมนุษย์คนนั้นจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญ เพราะเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างกุศลด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นความรู้ดีๆ และก็แนวทางดีๆในการเลือกวัตถุมงคลโดยเฉพาะปี่เซียะให้กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ